อ่ะก้านตองสอนก่อนเราแนะนำตัวเราร้องเพลงก่อนคนจะรู้สึกเราเป็นใคร ยืนยันว่าเราตัวจริงไม่ได้โครบมา
ก็จริง กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจ
คือคือตัวจริงเสียงจริง
อ่ะยืนยันว่าเราคือแนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่าเราคือใคร
สวัสดีค่ะก้านตองทุ่งเงินค่ะ
คือเพลงแบบดังมาก
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากแต่ว่าเขาจำหนูไม่ได้
อ่ะเป็นไงเรารู้
เดินไปไหนใครอ่ะใครอ่ะ
เออจริงๆวันไหนตอนไหนที่เรารู้ว่าเราดังมากหมายเพลงเราดังมากอ่ะ
ใช่ ตอนนี้เลยค่ะ จริงๆค่ะเพราะว่าแบบว่าไม่ไม่เคยแบบว่าอยู่ท่ามกลางเก้าอี้สูงขนาดนี้
นี่เราก็ไม่ต้องเล่าทุกเรื่อง
เอ่อตอนนี้ถ้าจือบอกน่าจะมีร้อยแปดสิบล้านค่ะแล้วก็แล้วก็เป็นกุหลาบน่าจะมีเกือบใกล้ๆกันแล้วก็น่าจะเกือบร้อยแปดสิบแล้วใช่ค่ะ
บิลบอร์ด
พอมันดังมาแล้วทำตัวถูกไหมครับหรือว่ายังไง
เหมือนเดิมเลยค่ะดูดฝุ่นบ้านทุกวันเลย
เออ
<laughs> เหมือนเดิมเลย
อย่างเวลาออกอย่างเวลาออกไปไหนมาไหนก็คือคนแต่คนยังยังจำไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
จำได้ค่ะหนูหนูคือแต่ก่อนหนูไปใส่มาใส่เนาะคนสิแบบว่าจำเฮาบ่ได้แต่ตอนนี้ไปแม้กระทั่งลงไปเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันก้านตองอย่างเงี้ย ใช่ทั้งที่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ
เออ อ๋อ แสดงว่าวันนี้แต่งหน้ามาเลยคนจำไม่ได้
ไม่ได้
พี่ก็น้องรู้สึกไงเราอยู่วงการมาสิบกว่าปี แต่ปีแต่ปีนี้มันเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ จริงๆอยู่อุ๊ย <laughs> จริงๆอยู่วงการมาจะสิบแปดปีแล้วค่ะใช่ กว่าเพลงจะดังก็ดังตอนแก่นะ
แล้วเราหายไปไหนมาสิบเจ็ดปีอะลูก
<laughs> ก็อยู่ในแกรมมี่แต่ว่าเพลงอาจจะแบบไม่ไม่โดนใจแบบว่าแบบเอ่อทั่วประเทศเลยเพราะว่ามันเป็นภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาแบบกุหลาบจือบอกอาจจะโดนใจวัยรุ่นแล้วก็เด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ อ่าแต่คิดว่าเพลงมันดังเพราะอะไรเพราะ
จริงๆดังเพราะโอกาสแล้วก็ดังเพราะว่าแบบคือเป็นช่วงจังหวะค่ะหนูว่าจังหวะนะบางทีคนเรารอมานานแล้วก็แบบว่าพอมาถึงจังหวะอุ้ยแบบมันใช่อะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะโดนใจแบบหลายๆคนใช่
อืม
ตอน
ไหม
ตอนนั้นคิดไหมว่าตอนที่เพลงออกมาแรกๆคิดไหมว่าเอ้ยเพลงเนี้ยมันจะดังหรือมันมีลางอะไรบอกเราไหม
มันมาแน่
ไม่มีค่ะ คือตอนแรกร้องอะคือหนูเข้าห้องอัดอะหนูก็แบบเป็นคนแบบว่าทำงานซีเรียสแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดงานให้มันดีที่สุด
จริงจัง
วันละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอแบบว่ากุหลาบนี่ร้องยากมาก
อืม อ่า
อืม
เพราะว่ายิ่งยิ่งทำงานกับพี่ก๊อฟด้วยเนาะพี่ก๊อฟเขาก็ดังมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องสลันอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จือบ่อนี่ก็คือแบบเปลี่ยนแนวนิดนึง แต่ก่อนร้องลูกทุ่งหมอลำแต่พอมาร้องจือบ่อเป็นลูกทุ่งอินดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปรับเปลี่ยนนิดนึงใช่
ที่จริงแล้วหลังระยะเวลาสิบเจ็ดปีที่ผ่านมามันมีท้อมาที่แบบว่าเออเรายังไม่ทั่วประเทศสักที
โอ้จะว่าจะเลิกแล้วค่ะตอนแรกใช่ว่าจะเลิกเพราะว่ามันงานมันน้อยแล้วแบบเราทำอาชีพคนอื่นเขาทำอาชีพอื่นเขาได้ตังค์เยอะไงแต่ทีเนี้ยเราก็แบบงานแบบเดือนหนึ่งสี่ห้างานแต่ว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
แบบพอเฮามาเป็นเฮาสิแบบโอ้โหงานน้อยแล้วเราจะอยู่ยังไงทีเนี้ยก็เลยแบบเอ้าลองสักตั้งหนึ่งลองอีกสักตั้งหนึ่งถ้าเกิดเผื่อมันมันดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่า
อ่าอ่า
ไปทำไปเจอเพลงจือบอกกับอาจารย์น้องลูกโด่งห้าร้อยตันก็เลยได้เอามาทำเอง
อืม
produce กับน้องจิมมี่ภูไทย
อืมตอนตอนนั้นมันปีไหนครับที่รู้สึกว่าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่เป็นแล้วนักร้อง
ใช่ค่ะ โอ้ล่าสุดเลยเมื่อเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วก็ยังก็ยังแบบ
อ๋อหลังโควิดพอดี
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆอ่ะหนูยอมรับเลยว่าตอนตอนที่หนูยังยังเพลงไม่ดังอะนะคะตอนที่ออกจือบ่อเอ่อปีปีแรกเลยคือหนูทำผ้าป่ากับบ้านเกิดปีที่สองแล้วพอดีมีพระมาทักหนูว่าให้ทำผ้าป่าครบสามปีแล้วจะดัง
อืม
หนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อแล้วหนูเป็นคนที่ไม่ใช่แต่ทำ
แต่ทำครบ
ไม่เชื่อแต่ทำไหม
ทำครบ
ไม่คือเราเราอยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะปกติเราไปทำเอ่อที่อื่นแต่ว่าบ้านเกิดเรายังไม่เคยไปเลยค่ะแต่พอเราไปทำครบตอนแรกสองปีนะคะจือบ่อดังเลยตอนแรกคิดว่าจะมีแค่ห้าล้านหกล้านโหตอนนี้แบบร้อยล้านเลยตกใจนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่พอแบบปีที่สาม
อ่า ทำ
กุหลาบมาเองเลยไม่ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงงง
อืม
ได้
พระองค์นั้นวัดไหนครับ
เออ
เออหนูหนูจำได้ว่าหนูไปทำบุญที่วัดไหนเอ่อแถวนครพนมอะค่ะแล้วท่านก็ทักหนูใช่
<laughs>
ไม่ไป ไกลเหรอ ไปไหมคะ
แล้ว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 พอมันสามปีมันดังแล้วมันยังไงต่อชีวิต
ก็ตอนนี้ก็ทัวร์งานเก็บตังค์ไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่เลยค่ะ <laughs> ใช่
วันหนึ่งกี่งานน่ะเมื่อกี้บอกสามสองสองสามงาน
สามงานได้ค่ะใช่
ก็คือมีทุกวันเลย
มีทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดเลย
อืมเหนื่อยแย่
จากจากตอนนั้นจากตอนนั้นคือ เดือนละสามงานหรือว่าเป็นแบบ
ตอนนั้นเดือนละแค่ห้างาน แต่ว่าตอนนี้คือทุกวันบางทีก็สองงานสามงานต่อวันใช่ค่ะ
เหนื่อยอยากนอนอยู่บ้าน
ไม่เอา <laughs> นอนเยอะแล้ว
<laughs> เหนื่อยไหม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 
เอ่อเหนื่อยแต่ว่าเราต้องแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เรามีโอกาสอะแล้วก็เราก็แบบอายุมากขึ้นแล้วใครจะจ้างเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมจริงๆคุ้มค่ากับสิบเจ็ดปีที่รอคอยไหมอะ
คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่าที่แบบว่าหนูได้มายืนเก้าอี้สัมภาษณ์วันนี้
มันมีภาพในหัวไหมว่าเราจะได้อะไรในไงในฐานะที่เป็นนักร้องคนหนึ่ง
ไม่เลยค่ะ หนูเป็นคนที่ไม่ไม่โลภเลย คือเขาให้ยังไงมาก็ได้อย่างนั้น คือไม่ได้แบบว่า คือมันมันเป็นโอกาสจริงๆ หนูรู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่หนูอยากจะแบบมามาแบบ คืออยากมาโชว์จังสิแต่ว่าอย่าลืมเหนื่อยสินะคะแบบว่า
ลืมเนื้อ
กลัวพะวงตื่นเต้นใช่ค่ะใช่
อ๋อตื่นเต้น อ่าแต่เพลงเราใช่ไหม
เพลงเรา
เออโอเคอยากพี่ย้อนกลับไปตอนที่บอกว่า เดือนหนึ่งสามสี่งานอ่ะด้วยความเป็นนักร้องอย่างเดียวไม่มีอาชีพอื่นใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มี
แล้วเรากินอะไรลูก
เรา เราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงอะ
ก็มีน้อยก็กินน้อยค่ะ จริงๆ ทุกวันนี้เราก็กินน้อยนะ
อ่า
แต่ว่าเราเราเราเหมือนกับว่าเขามีเท่าไหร่เราก็กินเท่านั้น
อ่า
ค่ะเราก็อยู่แบบประหยัดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนั้นสามสี่งานต่อเดือนเราหมายถึงเงินมันมันก็ได้แค่นั้นมันจะกินอะไรหมายถึง
ใช่
ค่าใช้จ่ายมัน cover กับค่าใช้จ่ายเราไหม
เอ่อมันกับพ่อได้ใจายแต่ว่าเราไม่มีเก็บเยอะสมมติว่าแต่ว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บตังค์น้อยๆแต่เก็บได้นานๆคือตอนแรกอ่ะคือหนูพ่อหนูส่งตัวเองเรียนตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่ก็ส่งจบปริญญาตรีทีเนี้ยเสร็จปุ๊บแล้วเอ่อหนูก็เก็บเงินหน่อยๆดาวบ้านค่ะแม่ ดาวบ้านหลังน้อยๆแล้วก็เก็บอีกเก็บเงินอีกก่อนนึงยังซื้อบ้านให้แม่สินะคะใช่
อืม อืมอืมแสดงว่าก็คือสามสี่งานแต่ก็มีเงินดาวน์บ้านแล้ว
ใช่
อย่างวันเนี้ยวันละสองสามงาน
ค่ะ
เดือนนึงมีทุกวันอันนี้ดาวอะไรหรือเปล่าลูก
ซื้อสดได้เลยไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังผ่อนอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่ากำลังเก็บเรื่อยๆค่ะใช่เพราะว่าเฮากับต้องดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องแบบว่าขยันนิดนึงใช่
เอ อ อืมอย่างพอเนี้ยชีวิตมันเปลี่ยนไปมันอยากทำอะไรมากขึ้นมะ
ตอนนี้เหรอคะหนูหนูแค่ทำงานทำร้องเพลงให้มีความสุขแล้วก็อยากจะทำผลงานตัวเองให้ดีๆแล้วก็ถ้าเกิดแบบคนฟังเขา happy เราก็มีความสุขหน้าที่ที่ที่ดีที่สุดของนักร้องก็คือร้องเพลงให้คนฟังมีความสุขใช่ค่ะ
อืม
อะแล้วอย่างนี้คาดหวังกับเพลงต่อไปไหมคะว่าแบบเออแบบโหเพลงนี้มันไปแบบไกลมากแล้วว่าเออ
เพลงนี้กุหลาบแล้วเพลงหน้าอะไรโอ้ยเซียลูก
คิดหนักคิดหนักเนาะหนูว่าแบบกุหลาบมามาแรงจริงๆแล้วก็แบบว่าต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยพี่ก๊อฟด้วยนะคะที่ให้เอาเพลงนี้มาให้เราพี่แบงค์แต่งเพลงท่อนนี้ให้แต่ว่าเพลงต่อไปเมื่อวานเพิ่งคุยกับพี่แบงค์ไป
เออ
เออมา
มีมีแน่นอนค่ะแล้วก็แบบว่าตอนนี้กำลังแบบว่ากำลังทำน่าจะสิงหา
อ่าถามตรงๆเลยดังแล้วทำตัวถูกไหมเนี่ย
ใช่ใช่ เหมือนเดิมหนูก็โกะเหมือนเดิมหนูแบบว่าได้สิละค่ะ
เวลาที่คนเรียกแบบก้านตองก้านตองอะตตอนนี้คือเป็นยังไง
สวัสดีค่ะเลยค่ะแล้วก็แบบว่าเขาไม่ขอถ่ายแต่ถ่ายไหมคะ
จริงเหรอ
จริงคือบางคนเขาแบบไม่ถ่ายรูปนะถ่ายกับหนูหน่อยอย่างเงี้ยหนูหนูก็เป็นอย่างงี้จริงๆค่ะใช่
อันอันนี้ก้านตองมาจากอะไรอ่ะ
มามาจากบ้าน มาจาก
ไม่ใช่
มาจากอะไร
ก้านตองจะเอาใช่ไหม
ไม่ใช่ชื่อชื่อ
ชื่อก้านตองมาจากไหน
อ๋อ
ก้านตองมาจากไหน
โอเคหนูหนูรู้ว่าพี่ถามหนูว่ามาจากไหนหนูมาจากบ้าน
ก้านตองไม่ผิดก้านตองไม่ผิด
ขอโทษค่ะ คำถามพี่ไม่เคลียร์
ก้านตองไม่ผิด
ชื่อก้านตองเนี่ยใครเป็นคนแต่งให้หรือว่าชื่อ
เอ อ
อ๋ออย่างนี้เหรอโอเคการก้านตองลูก
เออชื่อการตองไปจากที่ไหน
เอ่อ ครูสลาแต่งให้ค่ะใช่ให้คล้องกับพี่ดอกอ้อมีพี่สาวเป็นนักร้องด้วยใช่
อ๋อ
อ๋อก้านตองทุ่งเงินอ๋อ
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
ก้านตองอยากจะให้กำลังใจนักร้องลูกทุ่งยังไงบางคนรู้สึกว่าเขาสู้มานานบางทีเขาก็ท้อกลางทางแต่สำหรับเราก็สู้มานานกว่าจะมีวันเนี้ย
เอ่อจริงๆอ่ะมันท้อทุกคนนะตอนนี้หนูเชื่อว่าทุกคนฟังอยู่ก็ยังมีกำลังใจที่จะอยากร้องเพลงแต่เชื่อแต่ค่ะว่าสักวันต้องเป็นวันของเราเพราะว่าเอ่อความพยายามที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นอันนี้หนูเชื่ออย่างนั้นแล้วก็คนเราคิดดีพูดดีทำดีคนไม่เห็นแต่ฟ้าดินเห็นวันหนึ่งเขาจะต้องให้เราเฉิดฉายแน่นอน
อืม
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจด้วย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อย่าเพิ่งลงนะคะ อย่าเพิ่งลงอินเสิร์ตก่อน